สะใภ้หมื่นล้านศรีริต้าเจนเซ่นโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังเห็นรูปคู่พิธา เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริงแอฟทักษอรทีมพิธาเจอกันแล้วแถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วยเรียกว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้นเพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นทีมพิธาโพสต์รูปแอฟทักษอรใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า Good to see you today และหลายคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด ล่าสุดต้องบอกเลยว่าใจฟูอีกครั้งเมื่อทางด้านแอฟทักษอรโพสต์รูปคู่ทิมพิธากลางดึกพร้อมแคปชั่นที่แปลเป็นภาษาไทยว่ายินดีที่ได้เจอกันเมื่อวานนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของคุณ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านสะใภ้หมื่นล้านศรีริต้าเจนเซ่นโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังเห็นรูปคู่ทิมพิธาโดยทางด้านศรีริต้าเจนเซ่นได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจและรูปยิ้มอีกด้วยเป็นอันว่าถูกใจแน่นอนจ้า